裁きの雷。
燃えろ全力こ
โอ้ย
雨描きがたし歌よに。
料理の時間。
ここより寂滅の時。はっせやっふんとはっやっ
โอ้ย
た
ไม่โดน
逃げ道はありません。やっ
くらえ。みんながそばに。
股間奥義。
師匠の技を食らいなさい。
เดี๋ยวเพิ่ง
無我の境
เอาปาดหน่อย ไม่ล้มด้วย หยาบแล้วกันไฟด้วย
裁きの雷。
よし、せ全力攻撃。
この剣はわかるかい？
ทำไม่ได้
はあ、料理のじ
ここより寂滅の時。
ไม่จะมาไปต่อไม่ได้รักก็ไม่ได้ ฉันต้องยืนอยู่ตรงไหนในใจเธอเนี่ย
見切りました。
燃えろ。みんなは俺がま。
股間奥義。
話が通じないなら叩くまで。
稲光、すなわち永遠なり。
มานี่มานี่มานี่
そこ。やっはっ。たはっ。
จุ๊จุ๊จุ๊มา ขอหน่อยขอหน่อย
はっ。
はびこれ信頼感度さん。
いけ。
อู้อย่าพึ่ง
踊ろう。ほっ。このダンスをあなたに。さあ踊るよ。よっ。
はびこれ。はあ。
それ。頼むよこれあば。深海の加護、ご助力。ご、やっ、はっ、やっ、やっ、頑張るよ。これならどうだ。
信頼感度。
เฮ้
お客さんが来たみたい。
はびこれ。
見逃さないで。海のちぎりよ。はっ。はっ。ふっ。やっ、いけ。
เฮ้เรียบร้อย
もう。
ทีมมะเฟืองแพ้ก่อนน้ำแข็งก่อนน้ำแข็งนะอ๋อเรื่องปกติฮะ ทุกทีมมีจุดอ่อนนะฮะแค่จุดอ่อนจะมากจะน้อย ถ้าไม่ตายที่สุดเอาถ้าไม่ตายเหรอ เอาห้องนี้เร็วขึ้น
裁きの雷。
雨描きがたし。みんながそばにいてくれれば。
師匠の技を食らいなさい。料
ここより寂滅の時。
みんなは俺が
歌よに。
熱々でしょ。
稲光、すなわち永遠なり。そこて、ふん、はっ、はっ、せ、ふん、て、て、逃げ道はありません。ふっ、ふっ。
くらえ、全力攻撃だ。
動くこの太陽ルコ。
師匠の技を食らいなさい。助けて、
โอ้ยโอ้ย
食材。
無我の境地。はっ、ふん、ふっ、はっ、やっ、て、ふん、ふっ、やっ、て、裁きの雷。
みんながそばに。
股間奥義。
โอเค โอเคเรียบร้อย นี่ก็ถ่ายเก่งจริง ธรรมดามอนถ่วงเวลา
さあ踊るよ。それ。ちょっと騒乱の憩い。それ。頼むよこれアパ。
信頼感度。
あれ狂いなさい。はっ、ご助力を。
三。
踊ろう。深海のア
โอเคเรียบร้อยมา มาอยู่ตรงนี้
行きました。頑張るよ。
มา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 
それ。
แพ้แหละจบแล้วฝันถึงแฟนเก่าเฮ้ยในฝันมันช่างดีเลยเหรอ หกสิบพอไหมวะถ้าไม่ซีเรียสเรื่อง damage หกสิบก็พอครับเอาแค่ฟาวติดก็พอ ถ้าซีเรียสเรื่อง damage เจ็ดสิบดีกว่า
見切りました。
全力攻撃。雨描きがたし、
師匠の技を食らいなさい。熱々です。
いや、ここより寂滅の時。
ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง
せい、て、た、裁きの雷。
Does she know?
みんながそば。
เนี่ย
稲光、
ฉันโกหก
すなわち永遠なり。
ทำไมทำไมผมไม่ได้นึกถึงเพลงนี้เลย ผมนึกถึงฉันโกหกเธออันที่จริงไม่อยากให้เธอสนใจอ่ะ รักปานโอปายเฮ้ย บอกรักอะไรกันในนี้อีกแล้วครับเนี่ย
この件はわかるかい？はい。
話が通じないなら、叩く。
ปานหน่อย
ここより寂滅の時。
ไอไฟล์แป๊บหนึ่งครับพี่ เดี๋ยวได้ได้ได้
そこ、裁きの雷。
くらえ。みんながそばに。雨描きがたし、股間を。
ズオパー。
稲光、
โอเค
すなわち永遠な。
ไอไฟล์ครับได้ครับแล้วคิวเพลง อ่าโอเครัดให้ละ ก็นี้ แพ็คตรงตัวใช่
よご安心を。
信頼感度はびこれ。
頼むよ、これアンバー。波の花と共に舞よ。あれ狂いなさい。やっの。
มาตัวนี้ไอตัวนี้
あなたも一緒に踊りたいの？
はっ、
一緒に踊りましょう。
頑張るよ。はっ、ご助力を。
開演したばかりだよ。まだ
踊ろう。
これから。
いったやっ
มานี่ มานี่
行きましょう。
少なくとも。
ไปไหน
行くよ。それ。
วันน่าจะไม่เคยฟังเพลงนี้แต่เปิดในช่องคิดคอบ่อย
ご安心を。
ไอไฟเหรอ
はびこれ。
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
信頼感度。
ผมไม่แน่ใจบางบางบางทีผมฟังมันผ่านแต่ผมผมไม่ได้จำชื่อไง เออแต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองฟังดูว่าเคยฟังป่ะ
見逃さない。
かな。
ถ้าผมถ้าผมทำได้คือเคยฟัง
海の不思議よ。
<laughs> ถ้าผมทำได้คือเคยฟังมันผ่าน แต่เดี๋ยวลองฟังดูฮะ โอเค เรียบร้อยครับยินดีกันได้ครับผมจะไปกันครับ ไปต่อ ไอ ดี ใคร ไอ ดี คุณ กันบ้านมาทำไปตกหอบปลามาขัดห้าเลเวลเก้าสิบหอบฟาโวไม่ต้องทำก็ได้ หรือจะทำก็ได้ อันนี้แล้วแต่ อันนี้พิจารณาเอาเลย Bennett talent ขึ้นสิบสองแค่นั้นแหละ ไปหานาฬิกาไปหาสี่โนเบที่มีนาฬิกาฟื้นฟูมา แค่นั้นแหละฮะ ส่วน อี อาร์ อยากให้ได้เพิ่มอีก อืม แหละอ๋อแล้วก็ไปทำ Sapwood มาก็ดีนะ ใช่ Sapwood มัน buff ไม่เท่า Freedom หรอกแต่มันแต่มันเล่นสบายขึ้นฮะ Xiangling up ขึ้นแปดสิบทับเก้าสิบหอบปลาหอบปลาเลเวลเก้าสิบขัดห้า หอบปลาเลเวลเก้าสิบขัดห้าแล้วก็ ไปทำ talent เพิ่มครับไปทำสิบสองสิบสองมา จบ Xingqiu จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้อันนี้แล้วแต่ skill สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองสองก็ได้แล้วแต่เลย ดาบฟาโวโอเคแล้ว อี อาร์ โอเคแล้ว crit rate โอเคแล้ว ส่วน Nilou Nilou ถือว่าเลือดเลือดเลือดเยอะมากนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้ว ไม่ไม่มีอะไรต้องทำดีกว่าใช้คำนี้ไม่มีอะไรต้องทำสำหรับตัว Nilou นะไม่มีอะไรต้องทำนะยกเว้นจะเอาเลือดเจ็ดหมื่นห้าซึ่งไม่ค่อยไม่ค่อยอยากให้ไปเท่าไหร่มันมันเปลืองเออ talent Kokomi จะ up ก็ได้ คุณจะได้แบบว่าตีตีกับฮิวแรงขึ้นอ๋อ แล้วนี่คือเสียงจากเด็กวัดหือ อ่าหัวโบรักษานะครับ หัวโบรักษาส่วนนาฬิกาเนี่ยจะเป็นฟื้นฟูหรือว่าจะเป็นฮิวก็ได้ ส่วนสมุดเนี่ยจะใส่โปรไทเก้าสิบหรือว่าแซกเก้าสิบก็ได้แล้วแต่สำหรับนี่ตีนี่รู้นะเออ ต่อไป อันนี้เก้าสิบโอเคแล้วอ๋อ Kokomi ขึ้นเก้าสิบเนี่ยครับ Kokomi ขึ้นเลเวลเก้าสิบแล้ว อืม ถ้าชองเศร้า ดาบแซกเลเวลเก้าสิบครับ ก็หาหาดีบูทที่อาติดเยอะกว่านี้ครับ ดีบูทนาฬิกา อา ถ้วย อี เอ็ม หมวก อี เอ็ม ครับ แล้วก็ อี อาร์ ติดให้ได้สักสองห้าสองหกจะดีมากครับ ส่วน Collei ซีนาเตอร์ดีแล้วครับ นาฬิกาฟื้นฟูดีแล้วครับ ถ้วยถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อนาคตหาชำนาญธาตุนะ เออส่วนหมวกชำนาญธาตุโอเคสวยแล้ว แล้วก็หาอัตราคีให้มันติดฟาโวหน่อยก็ดีฮะฟาโวขึ้นเก้าสิบได้เลยครับ crit rate ขอสักสี่สิบก็ได้อ่ะมันไม่ไม่น่าเหนื่อยมากอืม ส่วน อี อาร์ สวยแล้วครับ อ๋อแล้วว่าเก้าสิบเป็นนั้น Collei แค่อย่างใช้บริการครับคุณพี่ลอยมาครับ